พี่น้องสาวนุกเพิ่นก็มาหับเอาเลยเด้อ ไปนาได้บัดนี้
สวัสดีพี่น้อง
ไปเกี่ยวข้าวซอยเบาแพนซะก่อน
แกงหน่อไม้ตำหุ่งท่าพอดีมาลาดเอาเอื้อมากินข้าวที่ข้าวง่ายพวกพี่น้องเลย
ไปไปวายอย่าเฝ้าสลบได้ทางนั้น
กิน เฮ็ดทำท่ารับอีก
เออขับรถขับรถ
ไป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 
ลุกลุกลุกเอิงเสือเอื้อยหานั่งไปแล้วฮะ
ใช่ใช่
บ่ได้มาเฮิงเติบแล้วเฮือนน้องสาวพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเฮือนเพิ่นก็พอดีพออยู่ไปตะแพงตะออกตะแอก
ต่ำเออ
มันหักอยากต่ำเลยลูกเด้อ
ต่ำมา
ก้มกระดอกกระโด
ได้เงินเอาเนี่ยยกขึ้นอยู่ว่าเพียง
มันต่ำ บรรยากาศแถวนี้ก็ร่มรื่นเด้อพี่น้องเด้อพุ่นป่ากล้วยป่าหยังป่าอ้อย
คนป่าเฮาอยู่
ผั กมีสีส้ม
นอกทางนี่
ผูกสวนมันกะ
เย็นร่มรื่นดีนะอยู่แบบคนป่าเลยมันคักเลยมันเงียบ
อยู่แบบคนป่าคักมันวะ ใช้ละผ้าปกหนาเอ้ยนะ
นี่
เออ ไปบัดนี้โอนน้อยโทรมา
โอ้ดิน
ไปเลยเด้อพี่น้องไปนาแล้ว ข้าวนางง่อยอยู่ทางหลังพุ่นแหละ โอ้เข่าซุกเบ่ละเข่าไผ่นี่
เข้ากับเจ้า
เนาะ
เข้ากับเจ้านี่เข้ากำได้นี่ยังพันในซุกนี่
เขากำมันคือบ่ดำจ้ะ
บ่ดำเลยได้สัก
ปกติต้นมันก็ต้องดำได้เขากำ มันบ่แม่นนางอันนี้
อ้าวว่าเขากำได้
เอ้ยบ่แม่นเขากำต้นมันก็ต้องดำ
ได้หามันดำๆบ่เม็ดมันดำ เขากำมันมีหลายสายพันธุ์นะคุณเอ้ย
มันดำทั้งต้นมันเลยได้นาง อะไร คือทางห้องอะทาง มหาไซใช่ปะ
<laughs> ทางซอกแซกได้ทางมานาได้ ไปทางนั้นมันขุมร้ายเลยเวียดมาทางนี้ เดี๋ยวเขาเกี่ยวแล้วลงเกี่ยว
นี่บ่เกี่ยวอยู่นี่บ่
โอ้หน้าเขาอย่าพูดยังแหง ก็สิฮอด
นี่บ่ฮอดแล้ว
ยัง
เอาไก่เติบเนาะ
โอ้ยพู
เออ
นาอยู่พุ่นได้มันไม่อยู่นี่หน้าเขา
ตัวไก่เติบเด้อแต่บ้านมาพี่กะ
ไกลเติบเลย
ไก่เติบหนึ่งอยู่ได้
แล้วก็ อัปเดตเส้นทางมานาพี่น้อง
โอ้ย ห่มเย็นดีแท้นี่ คุณ
โอ้เขาขึ้นมาแต่นาเขาก็นอนพักผ่อน
มันนอนพักผ่อน
พอแห้งไปสิฮอด สอนกับพี่เกี้ยวรับจ้างนี่แหละออกบุญออกภาษานี่ก็ฮึบพี่เลยนี่ ระวังนะก็หัวนะ ตัวเขาแล้วแล้วก็มียังมันแล้วก็มี
โอ้โกกระทันลายแถวๆนี้
อืม เลือกต้นกินนะว่ามันสุกฮะ
โธ่ไกลเถอะเด้อ
โอ้แปดเติบแล้ว เออนาง เออนางประจูดมาเนาะโอ้คนไทยเนี่ยมาเลี้ยงเมียแม่
คนนั่งน้อยด้านหลังเด้อพี่น้องเด้อ
ไก่เติบได้มันไกลได้
ป้าต้องเปิดสิฮอดเนาะไกลเติบ
เดี๋ยวฮอดแล้วจะหน่อยก็ฮอด พาอยู่ว่างงแวกก่อน
ป้า
สิฮอดแล้ววิทย์ที่ไปฮอดแล้วนี่
คือบ่เห็นพากันถ่ายจักเทื่อซะดอก
ยังไม่ลงคลิปแล้วจะเอามาเนี่ย
เฮ็ดหยังอยู่ซั่น
ว่าสิถ่ายเวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละมาแต่เฮ็ดไหนมา ได้แต่เกี่ยวข้าวอะไรก็อย่าพี่น้องเบื่อเนาะ อย่าเพิ่นบ่อยากเบิ่งกันนะ
เออ คน
ใส่ยายลำเสียงนางน้อยเอา
บ่ยังย่างน้อย
ไปจอดรถ จอดรถเด้ฮอดหน้าแล้ว
มาแล้วยูทูบเบอร์มาแล้วได้ติ อะไรมันสิชนต้นไม้บ่เอียนี่
น้าไปกระจุงลงจงลง
<laughs> ฮอดแล้ว
ฮอดเที่ยงได้ยังพอได้ฮอดหน้าได้
ยังบ่ฮอดอีกอยู่ป้าตัวไกลเติบอันนี้
พูดแล้วพูด ย่างลงไปพูดแล้ว ย่างลบคืน
เอา เสื้อห่อหน้าเฮาเด้ออย่าลืมเด้อ ถือเอา
นั่งว่าว
ถือมาเบิดสองตัวหั่นแหละ ล็อกคอไว้เด้อ
ไปกินข้าว ล็อกแล้ว
ไป
ใส่กระแจได้รถหน่อย
ป้าต้องใส่กระแจอีก
เบิ่งเสือน แดงตั้งแต่ขี้หุ่นนั่นตอนบรโบมาเออ
ให้มึงยิงแขวเขาหลายๆขี้พุ่นที่เขา
ใส่สีขาวมา เอาสมาชิกมาเพิ่ม สองคน
หาจินนะจินนะจินนะ
โอ้มาฮอดแล้ว
สาวเซโน สาวเซโนบอสแล้ว
น้ำมาไก่ค่ะ สบายดีพี่น้อง เกี่ยวข้าวเด้อมาเลย วันละ130,000ไปไหน
วันละ130,000เบิ่งแน่กระด้านด้นมาแต่เซโนพู
เฮ็ดแกงหน่อไม้ไว้ให้กินพวก
คุณอากาศบน
แล้วแหละ
แล้วแหละ
นั่ง
ไปแล้ว
แล้วตาม
งวกไหม
ตำหุ่งตำเลยเฮ้ย
หวานประมาณพอใจ
เจ้านะตามเจ๊นะตามแล้วนะ
หมักพริกบ่มี
ฮัลโหล
อ้าวพอคือบ่เว้าซะ
จ้ะ
มีแต่พริกน้อยพริกห้าวนี่แหละ
พี่ข้าวนั่นแหละแซ่
โอ้ส่งนี่เนาะสีชมพูเนาะ
สอง ขี้บุญ
ส่งมือนะพี่น้อง
นี่ผู้วันเดียว
สีผู้วันแหละ
อ้าว
น่าจะถ่ายหูปลาเด้อ ต้องขาดปัง
โอ้ส่งก็ได้พี่น้อง
ขาดเป้าพร้อมบ่ฮะ
ขาดเป้าห้อง
ป้าโต <laughs>
บอ ลุงส่งตอนอยู่
เอาตำตำตำ
พกพี่น้องพกแตกเลยพี่น้อง
ผู้โคกแตกกระบอก เอา
ซีมดูนี่ซีมดูฮะ
ทายทายเอาทายทายไป
โคตรแซ่บ
คือว่ากวนตีนเลย
แกงไม้ไผ่
เฮาบริถือมาเนาะตัวเฮาต้มสุกเนาะ หน่อไม้ไปหาวาน อู้ทายเอาเป้าพี่ละขอเสือ
ตัวเขาว่ากวนตีนแท้
ทายเอาเป้าพี่แหละพี่
ตั้งกระปั้นนี่พี่น้องเอ้ย
ผู้สมกระปั้นได้ไข่
ลมไหนเป้าหาลมลมกับปั้นนี่
บ่เออนึกว่าไข่โอ้ย
บ่คิดเลย
เนาะคิดเลิกก่อนแล้วของว่าสมกระปั้นของบ่ได้ว่าอันส่งขาดสมกระปั้น
ลมกับปั้นนะเนาะบอกว่าเอาส่งข้าลมกับปั้นก็บอกว่า ลมมากินอยู่ลุ่มพี่แล้วเนาะ
เขาก็ว่าไข่ใหญ่สมกระปั้นแหละ
ลงรู้สุดคนเกี่ยวข้าวนี่
เออนะมันได้ทุกทางอีอันนี้นะ
สุดคนมาเกี่ยวข้าว
บ่เกี่ยวกันอาศัยแต่ว่ามันแดงเลยก็บ่แห้งแล้วนะนี่เบิ่งแดงเกิดขี้พุ่นมานำทาง
เอามาหาแล้วกินนี่ฮะ
ไปห้องกันเน็ตต่อ
วันละ130,000
อื่นไป
บ่ เออมืออื่นให้มันไป ไปนำกันนี่แหละ
น้องให้มึงไปแล้ว
ไปนำกันนี่แล้ว
ให้ไปก็ได้คะแนนว่าอยู่จะพามือได้แหละ อยู่เผาเฮาจะพามือนะ
กูสิเผามึงไปซั่งกูก็ถิ่มไปนี่เลย
เข้าแท้ได้เงินกับจ้างรถเมื่อแล้วเนาะ
กูสิเผามึงแฮงกูก็ถิ่มไปมึงเอาผัวอยู่พี่เลยทาเดือพี่เลย
ก็บ้า จ้ะตายแล้ว
มาได้ผัวท่าเรือนะผู้บ่าวได้นั่งอยู่นี่กับผู้บ่าวนั่งยังกับผู้บ่าวนอนยังกับผู้บ่าวฮะ
เว้าหยอกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
แบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ยอยู่ให้อยู่หน้าเราอะไร
โอ้ยสากอะไรเราไปตะนักแท้
จากไม่ไผ่ จากธรรมศาสตร์จังหวะจะได้ธรรมศาสตร์
พริกกระดาษพริกกระมด
สากเพิ่น เอาละนะเอาหมองเป้านี่แหละ
เติมกันไปเล่นกันเบิดแล้วนี่
ซ้ำกับปั้น
อันนี้มังนาวนี่ มังนาวมังเพชรป่น
ตื่นมาแม่
อ้าวเฮ้ย
รับเป็นนุ
เกี่ยวในหลุมนี่บ่
เออ
บ่อัน
บ่พื้นเกี่ยวเข้านะเกี่ยวให้ลุ่มนี่บ่
นี่บ่ นี่บ่เกี่ยวนี่บ่ นี่บ่หาแพนนานะแพน ถ่ายเข่าก็เด้องามปานใดบัดนี้
พูนแถวลงนะ
เออ เกี่ยวตอนเช้านี่บ่อันนี้นะ
เฮ็ดไปผ่อนไปเลยง่ายอยู่แล้ว เข้าบ่ได้สาว เอ้ยพอดีเกี่ยวเลยได้เนาะ เดี๋ยวว่าลงไปย่างมันก่อน เข้าสูงเข้าเตี้ยไปได้คนกับเขา
ไม่ใช่มีและเกี่ยวนะ ครบอยู่บ่เกี่ยวนะ มีบ่เกี่ยวนะ
คุยมาที่บ่เกี่ยวค่ะ
ครบบ่
เดี๋ยวว่าจะได้มายืนบ้างกูบ่าวเกี่ยวเข้ากับแม่นเนาะ
นั่ง แกงหน่อไม้สดๆเลย
เออน่ะปั้นขนมปังหน่อยนะมันค้างใส่กูได้ฮะนก โตอยู่หลุมมา
มันอยากเข้าจริงๆ
บ่โตอยู่หลุมฮะซื้อในไรก็จริงๆ
พูดแป้หน้า คือจริงๆ
เออโตจังๆเลยจ้ะ
ตัวจังๆตายแล้วจังๆยังจริงๆ
เออ
อ่ะจังๆมาตายแล้วอันยังเหลืออ่ะจริงๆ
จริงๆบ่เนี่ย
อีจริงๆจริงๆอีจังๆตายแล้ว
ค้างใส่เฮือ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 อยู่ยังวะ
กินไปพี่น้อง ได้แล้ว
อะไรอิ่มอยู่บ่นี่ฮะ
ไม่ได้
อิ่มอยู่บ่วะกินขนมปังแล้วไหน
อิ่มอยู่บ่
อิ่มแล้วอ่ะเขากินมากินมากินกินมาทุกคนแล้วนะ
อิ่มบ่ บ่จำน้ำมันเอาซะ
มีห้องน้ำให้จำ <laughs> จำตอน
ผู
กินแต่แซ่บนะ
แซ่บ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 ไปรู้
แซ่บอยู่วะ
เป็ดอ่อนทำนี่แหละ
โอ้ยอุกอ่างน้ำเป้านี้
เอาดูก่อน
กินข้าวมาเลย
<coughs>
เอาไปให้ลา
เอาพี่น้องเด้อคลิปนี้กาอัน เดินทางมาหานาบ่ทันว่าเกี่ยวได้พี่น้อง กินข้าวซะก่อนนะก็มาฮอด
กินข้าวซะก่อน
เนาะ
เอาเข้าเลย
มาได้กินนะเอ้ย
เอากินอะไร
เออมานั่งแน่หูแล้วว่ากินนะ มานั่งนี่
มาช่องไพ่
มาอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องซะก่อนนี่
เพื่อเอาไปแท้
เออ ลาแล้วพอแล้ว
บายดีพี่น้อง
ให้เบิ่งซ้ำนี่ละบัดละสิเบิ่งอีกอันใหม่อีกเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องคนใด
มึงตักเกี่ยวข้าว
ต้องการส่งอะสั่งได้เด้อ
ถูกขาดเป้าเขาเอาดอก
เอาเพลงยังเป็นทางไก่อยู่นะ
คือแก่ใช่ละ
เอาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้กัน
ฮะ
กินข้าวก่อน
ปากกาเก้ปากกามันนะเอาครับ
บ่ได้จังไปเบิ่งอัน
ลาไปก่อนพี่น้อง
บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อฝากซองกันเด้อพี่น้องเด้อ
เกี่ยวเข่าอีกพี่น้องเอ้ย เออผักช่องเลยเด้อ
เบ้าจินะสาวนุกแล้วก็เบ้าสาวไทยบ้านพี่น้อง
จ้า
บ๊ายบาย